สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ กับ Eco Car สภาพสวย 1 ใน100 เลยครับ กับ Mitsubishi Mirage นะครับ เป็นตัว Top Limited Navigator โรงงานนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ชุดแต่งรอบคัน แม็กใหม่ยางใหม่ชุดแต่งใหม่นะครับ สีสวยเต็ม คันนี้คุ้มมากๆนะครับ ใครได้ไปนะครับ คันนี้มีพุชสตาร์ทนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ เป็นตัวท็อปเลยครับ Navigator โรงงานพุชสตาร์ทนะครับ สีสวยชุดแต่งรอบคัน แม็กใหม่ยางใหม่ชุดแต่งใหม่ครับ คุ้มมากๆนะครับ ผ่อน 3,500 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ 159,000 บาทนะครับ เครดิตดีออกรถ 0 บาท บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถทุกกรณี รถสวยสมบูรณ์ระดับนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ เน้นใช้งานนะครับ เป็น Eco Car นะครับ เครื่อง 1,200 ตัวท็อปนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปถึงรถไฟฟ้าครับ นี่เลยครับ ผ่อนสุดชิลวันละ100กว่าบาทนะครับ เดินทางสะดวกสบาย อำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวนะครับ ขับไปทำงาน ขับไปเที่ยวใช้จ่ายตลาดได้แน่นอนนะครับ จะเป็นรถคันที่ 1 หรือเป็นรถสำรองก็ได้ครับ ใช้งานได้สบายคุ้มค่านะครับ รุ่นนี้ทนและก็ประหยัดนะครับ ดูไมล์นะครับ ไมล์แท้ 106,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้แน่นอน คันนี้สวยเดิมไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊ส น็อตไม่ขยับด้านหน้าด้านท้ายเดิม เดิมทั้งคันนะครับ ใส่แม็กสวยๆ ใส่ชุดแต่งมาเท่านั้นนะครับ แต่งสวยนะครับ ไม่ได้แต่งเครื่องยนต์แต่อย่างใด ใครที่สนใจเข้าใจนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ งามๆแบบนี้นะครับ ถูกใจมาชมมาเช็คนะครับ คันนี้เป็นพุชสตาร์ทนะครับ เป็นจอ Navigator เดิมจากโรงงาน ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ หากท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากไว้พิจารณากับ Eco Car รถสวยสภาพงาม 1 ใน100 แน่นอนนะครับ ในราคา 159,000 บาทนะครับ เครดิตดีออกรถ 0 บาท สภาพสวยๆนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่หารถใช้งานนะครับ เน้นประหยัด เน้นใช้งานเดินทางใกล้ เดินทางไกลไปได้นะครับ และก็เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ถ้าใครไม่สะดวกเดินทางคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น ผมคัดและเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับ การันตีทุกกรณีครับ ได้รถหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นจองจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะครับ มาชมไม่ได้ก็จะส่งให้ถึงบ้านนะครับ ใครที่สนใจนะครับ พิจารณาจับจองดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ สมาชิกบ้านไกลก็ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ขอเป็นเครดิตเลยครับว่าสวยสมบูรณ์ คัดเช็คเรียบร้อย คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราทำหน้าที่นั้นให้หมดแล้วนะครับ สวยสมบูรณ์ระดับนี้นะครับ Eco Car เครื่อง 1,200 ปี 2012 นะครับ เป็นตัวท็อป ตัว Limited ตัวท็อปนะครับ Navigator โรงงานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ รถสวยนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส มือเดียวป้ายแดงตัวท็อป สวยสมบูรณ์ทั้งคัน จัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ใครเครดิตดีนี่ถ้าจะกู้เงินเหลือๆ สัก 50,000 60,000 ก็ทำให้ได้นะครับ ก็จะผ่อนขยับสูงขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อมาเลยนะครับ